แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
มาครับพี่น้องมื้อนี้จะพามากินตำส้มอีกแล้วครับผมพี่น้อง ยามเดึกครับผม ตำส้มรอบเดึกพี่น้อง นะครับผม ตำบักหุ่งแซ่บๆครับผม ยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ย นะครับ ผู้ใดบ่ทันหลับและนอนก็มาได้อครับผม กินตำส้มแซ่บๆนำกัน ขาดบ่ได้คือ บักกรอกครับผมพี่น้อง มะกรอกมะกอกนี่ครับผมมะกอก ของแซ่บนะครับ ตำบักหุ่งนี่ อืม อืม โอ้ย หอมตำดังดีขนาดนี้ครับผม กุ้งดองตัวใหญ่ๆครับผมอ่า นี่ ใส่ส่วนผสมของเขาลงไปเลยพี่น้อง หอมห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งนะครับผมอืม อืม โอ้ย เมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมพี่น้องนี่ ที่เด็ดครับผม นี่ อืม อืม หอมห่วยๆ อืม เผ็ดแซ่บเสด็จที่เก่าพี่น้องมื้อนี้ อืม โอ้ยอืม โอ้ยพี่น้อง โอ้ย มาเด้อครับผมพี่น้องมากินตำส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม นี่เสร็จแล้วพี่น้อง ตำส้มครับผมโอ้ยเป็นแต่แซ่บปะครับผมไปไปลุยกันพี่น้อง